ขึ้นอย่าให้ล้น สวย จบไม่ต้องเยอะหรอกแค่อกหันไปที่เป้าก็พอแล้ว คุณไม่ต้องไปบิดเพิ่ม ขึ้น จบอกหันไปที่เป้าพอแล้ว คืนกลับมานิดนึง โอเคนั่นแหละครับอีกทีนึง ครับ ขึ้น โอเคนั่นแหละครับ ทีนี้ทิ้ง สวัสดีลูกทีมโทษที หัวอย่าไปด้วยเท่านั้นเอง ปึ๊บ ปึ๊บหัวอย่าไปด้วยโอเคก็ล้วงเฉพาะ body โอเค เหลสายตาดูได้